Benz E สองห้าศูนย์
เครื่องยนต์สะดุด
มาดูครับเป็นอะไรเครื่องยนต์คันนี้เป็นดีเซลครับ ต้องรอ ฟังเสียงดูนะฮะ มีเสียงฟึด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  ขอน้ำหน่อยฮะ ดูนะฮะหลังจากเติมน้ำก็จะมีน้ำพุพุ่งออกมานะครับ ออกมาจากสูบที่สองนะครับอาการนี้ต้องลงไปขัดเบ้าเปลี่ยนแหวนแน่นอน ปิดน้ำนะครับ ชัดเจนนะครับอาการแบบนี้นะครับ ถอดฉีดออกมาแล้วนะฮะรถเบนซ์ก็มีร่องรอยของเขม่ารั่วมาที่แหวนนะครับกันหลุมเดี๋ยวต้องขัดหลุมด้วย นี่ฮะ มีรอยก็เดี๋ยวไปดูหลุมกัน อันนี้นะฮะสังเกตหลุมข้างในนะครับด้านในเลย ดูด้านในนะฮะเห็นเส้นดำๆฝั่งซ้ายไหมครับอันนั้นแหละครับคือรอยรั่วเดี๋ยวเราจะต้องลบรอยรั่วนี้ออกมานะฮะเขม่าเกาะเต็มเลย ก็เดี๋ยวทำให้ครับหัวฉีดไม่เสียครับเป็นเดลไฟนะครับออกมาเทสดู ก่อนล้างให้เรียบร้อยครับปกติ ที่สองห้าศูนย์นะครับหลังจากที่เราทำเสร็จนะครับก็ตอนนี้กรอกน้ำเลยไม่มีฟองอากาศผุดขึ้นมาแล้วนะฮะโหนี่ใช้ได้คันนี้เติมน้ำก็เพียงพอแล้ว อ่านจบนะครับเหลือเอาไปทดสอบรถ
สวัสดีครับเพื่อนพบกับผมต้อนร้านหัวฉีด BK นะครับตอนนี้ก็ออกมาลองรถ Benz E สองห้าศูนย์ ใช่ไหมพี่
ครับ
สองห้าศูนย์ ดีเซลนะครับหัวฉีดเป็นชนิดเดลไฟ ก็ เดี๋ยวพบกับผู้ใช้รถกันครับว่ารถมีอาการเป็นยังไงครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มาจากที่ไหนครับ
มาจากปิ่นเกล้าครับ
ปิ่นเกล้านะฮะอยู่ไม่ไกลกันรถมีอาการเป็นยังไงฮะ
เวลาความเร็วสูงอะครับรถจะสะดุดนะครับ
ครับ
เร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยครับ kick down
สะดุด
ครับ
ก็ไปเหมือนก็ไปต่อไม่ค่อยได้ใช่ไหม
ใช่ครับเครื่องจะสั่นนะครับ
อ๋อครับผมก็อาการนะครับขับเข้ามาถึงผมก็เห็นนะครับเท่าที่เห็นก็คือมันมีเสียง
มานะครับ
เหมือนที่เพื่อนเห็นนะครับที่น้ำมันรั่วอยู่ตรงนี้นะ
ออกมาจากสูบที่สองนะครับอาการนี้ต้องลงไปขัดเบ้าเปลี่ยนแหวนแน่นอน
เห็นไหมฮะถ้ามีน้ำรั่วอยู่อย่างนี้ตอนนี้เราก็ทำการขัดหลุมเปลี่ยนแหวนนะครับเดี๋ยวเราชิดซ้ายลงซ้ายม้วนทางนี้ไป
ปิดน้ำนะครับ
ขัดหลุมเปลี่ยนแหวนนะครับแล้วก็เทสหัวฉีดล้างหัวฉีดให้เรียบร้อยตอนนี้ ไม่มีน้ำแล้วสนิทนิ่งกริบนะครับแล้วก็เป็นไงบ้างพี่ออกมาลองตอนนี้
ลื่นเลยครับ
ลื่นเลยนะฮะ
ครับ
ออกซ้ายนะครับม้วนตรงนี้ มันวิ่งนิ่มกว่าเดิมไหม
ใช่ครับดูรู้สึกมันเครื่องมันเงียบเรียบเลยครับ
นะฮะก็มีการ learning supply ให้ใหม่ด้วย นะครับสำหรับเบนซ์หรือว่าใครที่เป็นหัวฉีดอาการแบบนี้วันนี้เจอทั้งวันครับอาการแหวนรั่วแห่กันมาเลยนะฮะก็เพื่อนๆสนใจสอบถามเส้นทางนะครับก็ร้านอยู่ถนนกาญจนาเยื้องๆกับสมาคมชาวปากใต้นะครับสังเกตง่ายก็เลยเนติบัณฑิตสภามา ร้อยเมตรข้ามสะพานข้ามคลองนะครับตึกแถวซ้ายมือแผนที่อยู่ที่ลิงก์แปะไว้ด้านบนไว้ให้นะ ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่